โอ้ถ่ายคลิปไว้เลยถ่ายคลิปไว้เลยคนน้องมันทำอะไรคนน้องมันคันตูดค่ะคนน้องคันตูดค่ะคนพี่ทำอะไรคะคนพี่มาให้กำลังใจน้องค่ะ คนพี่มาให้กำลังใจน้องแล้วก็หาทางงับแม่ครับรอให้แม่เผลอ ดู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 มันมาแล้วนะ <laughs> มันเตรียมพุ่งแล้วนะ มันเตรียมพุ่งแล้วนะเด็กคนนี้มันร้ายนะมันเตรียมพุ่งมางับแม่นะ มือมันได้มุมพอดีเลยไง หวาดเสียวเว้ยหวาดเสียวเว้ยเดี๋ยวก่อนขอปรับมุมก่อนปรับมุมก่อนต้องพร้อมทางหนีทีไล่ต้องพร้อมนะดูสายตาเขานะดูสายตาของความรักแม่นะ รักแม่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 อย่ามาใส่ร้ายอ้วนนะอ้วนแค่รักแม่นะ ใครจะไปทำอะไรแม่ไม่มีเอาครับ ใครจะไปทำอะไรแม่ไม่ได้ทำครับ น้องก้าไม่ได้ทำแม่ครับน้องก้าไม่มีเจตนาที่จะตีแม่นะครับ อุ้ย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 ให้กำลังใจน้องเร็วน้องเร็วมัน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 ใจเอ็นมันมันใจเอ็นมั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 นใจเอ็นมันมันน้อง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 เอ็นหันก้นให้อีกแล้วเห็นไหม หันก้นมั่วไปหมดแล้วแอน ใจแอนเป็นสาวเป็นนางดูสิดูสิดูน้องสาวก็ทำสิน่าเกลียดจริงๆเลยน้องแอนหนูแม่ น้องแอนของมาม่าหันก้นให้พี่ก้าได้ไงลูก <laughs> เออแม่ครับแม่ครับน้องไม่รู้เรื่องน้องไม่รู้เรื่องน้องคันก้นน้องคันก้นนะ ใจแอนใจแอนใจแอนมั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 นใจแอนใจแอนมันมันมาเกาก้นให้น้องหน่อยค่ะ มาเกาให้ไหมมาเกาให้ไหมเอาไหม มันเคี้ยวจังเลยมาเกาให้มาเกาให้เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้ามยุ่งกับน้องนะ แม่เกาให้เอาไหมเอาไหม <laughs> เขารักแม่นะเขารักแม่นะ เกาให้เอาไหมไม่ให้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 แม่เกาไอเด็กคนนั้นไม่ให้แม่เกาไม่รักแม่อุ้ย ไม่รักแม่ไม่เอาแม่อะ ใจแอนมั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 นใจแอนใจแอนมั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 นเชียร์น้องเชียร์น้องใจแอนใจแอนมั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 น มากครับมันมากครับอ่ะมันมากครับอ่ะมันเคี้ยวมากครับนะ เอาน้องมาสิ เอาน้องมาให้แม่หอมสิ รักครับรักครับรักครับเอาน้องมาให้มาม่าหอมหน่อยได้ไหม เออแม่ครับแม่ครับแม่ครับหวานหวานเลยนะ รักครับรักครับรักครับหวานเจี๊ยบอ่ะวันนี้ หวานเจี๊ยบมากครับอ่ะเด็กคนนี้เขารักแม่อ่ะนะ เออรักครับสิรักครับสิชื่นใจจริงๆเลยนะคะ ชื่นใจมากชื่นใจมากชื่นใจมากรักมากนะ ไปไหนอีอ้วนไปไหนอีอ้วนไปไหนอ่ะฮะอีอ้วนจะไปไหนอ่ะไปละ <laughs>